สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้ที่ตรวจโควิดจากน้ำลาย แบบอมกันนะคะ กฎสำคัญก่อนที่เราจะ test ก็คือ งดกินอาหาร ดื่มน้ำเคี้ยวหมากฝรั่ง สูบบุหรี่ และบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด2ครั้ง ประมาณสัก 30 นาทีก่อน test นะคะ เรามาเริ่ม test กันเลยค่ะ ลองมาแกะกันดูเลยนะคะ นี่ตรงนี้แกะเลยนะคะ ดึงเทปออกได้เลยค่ะ ข้างในก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ แกะออกมาก็จะมีที่ตรวจหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูนะคะ อย่าลืมไอก่อนอมด้วยนะคะ <coughs> อย่างนี้นะคะ จะลอง test แล้วนะคะ <coughs> เอาไหม2 นาทีแล้วก็เอาออกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผล test กันค่ะ ต้องรอประมาณ 15 นาทีถึงจะมาดูผลได้นะคะ หลังจากผ่านไป 15 นาทีของหนูขึ้นขีดตรง C นะคะ แสดงว่าไม่เป็นโควิด มันใช้ง่ายมากเลยนะคะ เด็กอย่างหนูก็ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นโควิดมันจะขึ้นขีดทั้งตรง C และ T ค่ะ แสดงว่าเราเป็นโควิด มีเชื้ออยู่ในตัวแล้ว ต้องทำการรักษานะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย